มีดพับแมงมุมนะครับ Spider นะครับ งานสำเนานะครับ มีมาสองสีนะครับ รุ่นนี้สวยจัดนะครับผม เปิดไว flipper นะครับ ตรงนี้เป็นตัวช่วยเปิดนะครับ วงกลมนะครับ จะใช้นิ้วโป้งเปิด หรือจะใช้นิ้วไหนเปิดก็ได้นะครับ สอดนิ้วมานะครับผม เปิดได้ทุกแบบนะครับ สวยจัดนะครับรุ่นนี้ ยาวรวมอยู่ที่ แปดจุดสาม นิ้วนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อย กรัมนะครับผม แข็งแรงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผม ใบนี้เป็นเหล็ก ดี ทู นะครับ ยาวอยู่ สามจุดห้า นิ้วนะครับ สันหนานะครับผม สี่ มิลเลยนะครับผม ปลาย slope สองจุดห้า มิลนะครับผม น้ำหนักไม่หนักมาก แต่ก็หนักอยู่นะครับ สองขีดนะครับผม มีมาสองสีให้เลือกนะครับ ด้ามจับ จี สิบ นะครับผม ฝั่งนี้เป็น จี สิบ Premium นะครับ สี two-tone นะครับผม ฝั่งนี้มีวงแหวนสีส้มนะครับ กินกันไม่ลงนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ด้านหลังมี grip เหน็บสแตนเลสนะครับ เจาะรูกันสนิมนะครับผม มี เอ บี เอส สีส้มยึดแกนกลางนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ด้ามจับแบบประกบแกนกลางเป็นเหล็กหนาๆเลยนะครับผม มีระบบล็อก liner lock นะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับผม มีระบบลูกปืน ball bearing นะครับ พับเก็บง่ายนะครับ ไม่เด้งคืนนะครับผม มือเปิดปิดมือเดียวได้สบายนะครับ คมกริบแน่นอนนะ รับประกันความคมให้ทุกเล่มนะครับ คมทุกเล่มนะครับ สวยตรงปกคมกริบแมนมีดเดินป่ารับประกันให้ทุกเล่มนะครับผม ถ้าไม่คมคืนเงินให้เลยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ หกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ด้านบนนะครับ แอด Line นะครับ แอด แมน เอช เค เอ็ม เอ เอ็น เอช เค มีแอดนำหน้านะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ นะครับ หกร้อย บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ รับประกันความพอใจให้ทุกเล่มนะครับผม ขอบคุณมากครับ